สวัสดีค่ะ วันนี้ผึ้งก็จะมาสาธิตวิธีการกินยุงนะคะ ช่วงนี้ยุงมันเยอะมากๆเลยค่ะ ไปที่ไหนก็โดนยุงกัดอยู่ตลอด ก็เลยอยากจะแก้แค้นมันด้วยการกินมันค่ะ วิธีการกินยุงก่อนอื่นเราก็ต้องสังเกตก่อนว่ามันจะจู่โจมเราจากทางด้านไหนนะคะ บางทีเสียงมันก็มาจากทางด้านซ้าย บางทีมันก็จะมาจากทางด้านขวา แต่ว่าโดยส่วนมากนะคะ เราก็จะไม่เห็นตัวมันจะได้ยินแต่เสียงมันนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดเราก็ต้องหลอกมันคืนด้วยการหลอกให้มันมาทางด้านหน้าเรานะคะ ด้วยวิธีการแกล้งหลับค่ะ แกล้งหลับแบบนี้นะคะ ขอโทษนะคะ หลับนานไปหน่อยค่ะ เอาใหม่นะคะ เราก็จะแกล้งหลับนะคะ แล้วก็ฟังเสียงของมันนะคะ พอเสียงของมันใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาทางด้านหน้าของเรา ขณะที่มันกำลังจะเกาะปลายจมูกของเรานะคะ เราก็ลืมตาขึ้นค่ะ ลืมตาขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้จังหวะที่มันกำลังตกตะลึงอยู่นั้น เราก็ทำการสะกดจิตมันค่ะ ด้วยการทำแบบนี้นะคะ ระวังนะคะ ทำไปทำมาจะงงเองนะคะ จนกระทั่งรู้สึกว่ายุงมันงง เราก็ปิดท้ายด้วยการทำตาเหล่ค่ะ ทำตาเหล่ แล้วก็แลบลิ้นหลอกมันนะคะ และพอยุงมันตกใจนะคะ เราก็รีบกินมันเลยค่ะ เค็มนะคะ ไม่นึกว่าเลือดตัวเองจะเค็มขนาดนี้ เพราะในห้องนี้มันมีเราอยู่คนเดียวนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ การกินยุงมันก็จะมีประโยชน์ตรงที่เราก็ได้เลือดของเรากลับคืนมาในตัวของเรานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ว่างๆอยู่บ้านไม่มีอะไรทำบ้านยุงเยอะๆนะคะ ก็สนใจก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ